อาหารเสริมเพิ่มผลผลิตใช้นาโนเพียงนิดผลผลิตทันใจ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมในนามของร้านมานพการเกษตรอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่ไร่สับปะรด ในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีนะครับก็ได้มาพบกับหลายๆท่าน แล้วก็วันนี้เราอยู่กับท่านหนึ่งคุณพี่
อภิชิตจูสวัสดิ์ครับชื่อเล่นชื่อสั้นครับ
ครับผมตามนั้นนะครับคุณพี่มีตำแหน่งทางหน้าที่อะไรตรงนี้ยังไงด้วยไหม
ก็ตอนนี้ผมเป็นรองประธานสภาอยู่ครับ
รองประธานสภาของ
อบต.บ้านบึง
อบต.บ้านบึงนะครับ
จังหวัดราชบุรีครับตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาครับ
ก็คือในส่วนของตรงนี้ที่ผมมาถ่ายทำวันนี้ก็คือสืบเนื่องจากว่าผมเคยได้มาทำการตลาดส่วนหนึ่งเกี่ยวกับการที่นำตัวยาฆ่าเชื้อไวรัสหรือว่าโรคเอ๋อในสับปะรดนะฮะเมื่อประมาณเกือบครึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ได้ไปฉีดเอาไว้หลายๆที่แล้วก็คือภาพที่ออกมาจากที่เห็นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ใบบนมันก็เริ่มไหม้ลงกาบเริ่มดำนะครับออกที่คำๆเพราะมันนำเลี้ยงมันจะไม่มีไง
ครับ ครับผม
ดึงท่อนออกมานำเลี้ยงมันจะแห้ง
ครับผมแล้วก็คือแปลงที่เรากำลังถ่ายทำกันอยู่นี้พูดคุยกันอยู่นี้อันนี้เพิ่งจะฉีดวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
วันแรกครับวันแรก
วันนี้วันที่ 23นะฮะ23 เดือนธันวาคม 2557 นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้แล้วประมาณปีใหม่หรือปีใหม่นิดๆเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาถ่ายทำแปลงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ตั้นมากนะครับผมครับผมสวัสดีครับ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 พี่น้องเกษตรกรที่รับชมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
อาหารเสริมเพิ่มผลผลิตใช้นาโนเพียงนิดผลผลิตทันใจ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร ในส่วนของไร่สับปะรดนะครับวันนี้ผมในนามของร้านมานพการเกษตรนะครับก็ได้มีโอกาสมาที่ อำเภอบ้านคานะครับจังหวัดราชบุรีก็คือมาติดตามผลงานจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับโอเคครับพี่เดี๋ยวขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ คือท่าน
ผมเป็น รองประธานสภาอบต.บ้านบึงครับชื่ออภิชิตจูสวัสดิ์ครับผม
ครับส่วน น้องคนสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อทิพาพรค่ะ
อ๋อชื่อทิพาพรโชติปัญญาวรกุลเนาะ
ค่ะ
โอเคก็คือในส่วนตรงนี้เราได้เคยมีการมาถ่ายทำครั้งหนึ่งในส่วนของสับปะรดที่เป็นโรคเอ๋อนะครับกล้องช่วยแพนไปนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับคือ หลังจากที่ เจ้าของไร่สับปะรดนะครับได้ใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ ตัวนี้ครับตัวฮาโตริซึ่งเป็นตัวกำจัดเชื้อไวรัส แล้วก็กำจัดโรคเอ๋อในสับปะรดแต่สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับแต่ตอนนี้เราโฟกัสไปที่สับปะรดนะเพราะอยู่ที่ไร่สับปะรด ฉีดแล้วอาการคือใบมันจะแห้ง ในส่วนของใบที่เป็นโรคนะฮะใบมันจะแห้งเลยแห้งแบบตายไปเลยนะครับแต่ว่าจะมีการแตกยอดใหม่ขึ้นมาโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถามนิดหนึ่งว่า ในส่วนของ วันแรกที่เรามากันถ่ายทำกันครั้งแรกเมื่อวันที่ 23 ธันวาเนาะ วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์สภาพของสับปะรดมัน มีการเจริญเติบโตและเปลี่ยนไปก็คือในส่วนของ ที่เป็นโรคเอ๋อที่เป็นอยู่ที่ผมชี้นี่นะฮะคือวันนั้นคือช่วงฉีดวันแรกมันจะยังไม่แห้งถูกไหมฮะแต่ตอนนี้คือสภาพตามที่เห็น
ครับ
ถ้าหากว่าสภาพตามนี้ ช่วยวิจารณ์นิดหนึ่งนะครับว่าสภาพตามนี้ มันจะบ่งบอกให้เรารู้ว่ายังไงได้บ้างครับ
ก็มันจะหยุดโรคมันจะไม่ขยาย มันไม่ขยายออกไปต้นอื่นนะครับใช้ที่ใช้ฮาโตริเนี่ยนะ
โรคไม่ขยาย ครับ
มันไม่ขยายแล้วใบมันก็จะแห้งแบบที่ว่านั่นแหละที่เห็นนี่แหละ
ครับ ครับ ก็คือตามนั้นเลยนะฮะคืออาการที่เอาอยู่ก็คือมันจะแห้งแล้วเดี๋ยวมันจะแตกยอดใหม่ถูกไหมฮะ
ครับ แห้งลงไป แล้วแตกยอดใหม่เลยยอดมันจะแตกออกมาใหม่
ครับผมแล้วในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งอันนี้นะครับช่วยกล้องช่วยแพนไปนิดหนึ่งนะครับฝั่งอันนี้ก็คือได้ใช้ในส่วนของฮาโตริด้วยอันนี้ก็คือ บวกในส่วนของผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือในส่วนของตัวแคปซูลนาโนของบริษัทเยสไอแคนนะฮะแล้วก็ในส่วนของ YIC นาโนพัทนะฮะได้บวกเข้าไปด้วยนะครับก็คือสภาพตามที่ท่านเห็นอยู่ในที่กล้องแพนอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือจะมีความอุดมสมบูรณ์ นะฮะทั้ง ใบนะฮะใบจะใหญ่เพราะว่าถ้าใบใหญ่ปุ๊บเนี่ยผลผลิตก็จะออกมาใหญ่นะฮะหัวก็จะใหญ่นะครับ นี่ครับอันนี้นะฮะนี่ ช่วยกันถือหน่อยช่วยกันถือหน่อยผมถือไม่หมด พี่ตั้นถือนี่ด้วยนะครับนี่นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ ผสมบวกกันระหว่างตัวฮาโตรินะฮะในส่วนของการกำจัด และก็ป้องกันในส่วนของเชื้อโรคเอ๋อนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งในส่วนของการ ทำให้สับปะรดเจริญไวนะฮะแล้วก็สามารถทำให้ใบใหญ่ แล้วก็สามารถลดต้นทุนในส่วนของ การใช้ ตัวที่จะไปบำรุงนะฮะตรงนั้นก็จะลดลงไปเพราะว่าในส่วนของแคปซูลนาโนบวก YIC นาโนพลัสตัวนี้สามารถช่วยสับปะรดได้ ทุกส่วนของลำต้นไม่ว่าจะเป็นต้นหรือว่าเป็นหัวก็ดีนะฮะรวมถึงน้ำหนักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ พี่ตั้นมีอะไรฝากไว้สักนิดหนึ่งไหมจะกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งไหมเกี่ยวกับในส่วนของตัวฮาโตริว่าเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรไร่สับปะรดให้มาใช้ครับ
ก็ที่เห็นที่ชาวไร่แล้วทำแล้วก็สงสารนะที่มันเกิดโรคอะไรเนี่ยนะ ก็อยากให้ใช้ตัวนี้อยากให้ใช้ฮาโตริเนี่ยครับ มันจะช่วยให้เรา ได้ของเยอะได้ผลผลิตมากขึ้นเพราะว่ามันจะไม่เป็น ขยาย โรคมันจะไม่ขยายออกไปนะครับก็อยากจะให้ใช้ฮาโตริตัวนี้ ครับ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณท่านรองประธานสภามากครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาหารเสริม YIC นาโนเร่งดอกผลให้โตปรับสภาพพื้นดินดี ใช้แล้วเห็นผลทันทีผลผลิตมากมีเงินใช้ไม่ขาดมือ